สวัสดีค่ะลูกดวงของแม่หมอลิน ไพ่ชุดนี้สื่อกับแม่หมอว่า ลูกดวงกำลังมีความหวังอะไรสักอย่าง คุณกับคนคนนั้นน่ะมีความหวังเหมือนกันนะคะความหวังอะไรสักอย่างที่อยู่ในใจที่คุณอยากทำอยากเริ่มใหม่กับคนคนนี้นะคะ เขาก็มีความหวังเรื่องนี้กับคุณเหมือนกัน เขากับคุณอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างอะค่ะ เหมือนคุณสองคนเคยเป็นครอบครัวกันหรือเปล่าคะ ครอบครัวหลังนี้เหมือนมันได้โดนทำลายลงไป แต่คุณก็ยังคิดถึงบ้านหลังนี้อยู่อะค่ะ คุณกับเขาก็ยังไม่ได้ปล่อยวางความคิดของการที่เคยมีกันมาก่อนนะคะ ช่วงนี้เหมือนมันเป็นช่วงที่ต้องตัดสินใจดีๆ วางแผนดีๆอะค่ะ คุณกับเขารู้สึกว่าการที่จะกลับมาคุยกันครั้งนี้มันเป็นเรื่องที่ยากมากเลย มันต้องวางแผนดีๆค่ะ ไม่คุณกับเขาก็เคยทำอะไรที่ผิดพลาดมานะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เลวร้ายมากเลยค่ะ เป็นสุนัขจิ้งจอกเป็นการทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเจ็บปวด การหักหลัง การมีคนอื่นเข้ามา หรือการทำอะไรโดยที่ไม่ได้บอกเราแล้วเราจับได้ค่ะ ไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขานะคะมันเป็นอะไรที่ได้ทำลายบ้านหลังหลังนี้ไป แต่คุณกับเขาก็หวังอยากจะพูดคุยกันนะคะ อยากปรับความเข้าใจค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้คุยกันค่ะ ตอนนี้กำลังวางแผนอยู่ คุณกำลังวางแผนอยากพิมพ์หาเขาอยากโทรหาเขาหรือเปล่าคะ หรือไม่ก็เป็นเขาที่กำลังวางแผนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ แต่คุณขอสองคนมีใจตรงกันก็คืออยากคุยอยากเคลียร์ให้มันจบนะคะกำลังมีการคิดกำลังมีวางแผนอยู่ อยากให้เรื่องร้ายๆนี้มันผ่านไปได้ อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงในปัญหาครั้งนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะโกรธจะเคืองเขามากแค่ไหน หรือเขาจะโกรธแค่ไหน ลึกๆแล้วตอนนี้คุณก็คืออยากเคลียร์ค่ะ อยากคุยกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อปรับความเข้าใจ การคุยกันครั้งนี้ค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ แต่มันก็จะนำความโล่ง ความรู้สึกปลอดภัย ความรู้สึกที่ปัญหาโอเค ที่ค้างคามันได้จบแล้วค่ะ ยังไงไพ่ก็บอกว่าคุณสองคนนะคะ อยากมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็อยากคุยกันเพื่อที่ให้มันจบหรือเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็การคุยกันครั้งนี้ค่ะ ก็ช่วยให้เราได้รู้สึกดีขึ้นนะคะ เอาเป็นว่าใครที่กำลังเตรียมตัวจะกลับไปคุยเพื่อแก้ปัญหากับใครบางคนนะคะ เขาก็กำลังเตรียมตัวเหมือนกันแม่หมอขอเป็นกำลังใจให้ผ่านพ้นไปได้นะคะ